สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแฮชแท็กมูดังนิคมพัฒนาซอย13จังหวัดระยองคันนี้รอไปก่อนเด้อ
ฟ้าสู่กำลังเดินทางไปลงกลึง
ฝาสูบกำลังเดินทางอยู่ยังไม่ได้โทรแจ้งลูกค้าเลยนะว่าทำอะไรเนี่ยแต่ว่าฝาสูบส่งลงกลึงแล้วเพราะว่ารีบนะครับเพราะว่า
ฟ้าแหง
ไม่อยากลำรอเยอะนะครับผม
เออฟ้าเนาะ
ก็เดี๋ยวฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะผมใน 1.9 เนี่ย ในรถที่ว่า remap เปิดรอบหรือใส่กล่องพ่วงหรือว่าใส่เทอร์โบใหญ่เบิ้ลตัดสระเบิดบ่อยๆนะครับย้ำนะครับย้ำนะครับเบิ้ลตัดสระเบิดบ่อยๆหรือทุกรุ่นที่เป็นวาล์วไฮดรอลิกนะครับ ถ้าบ่เบิ้ลตัดบ่สระเบิดบ่บ้าพลังโอเคให้อภัยแต่ก็ยังมีแนวโน้มอยู่ดีแหละเพราะว่า กำลังม้าแรงม้ามันเพิ่มขึ้นนะครับผมอย่างที่หัวฉีดที่เสียไปเมื่อกี้ก็คือมีการจูน ยกหันไปทางหุ่นเนี่ยก็ได้มันมีการจูนยกหัวฉีดเพิ่มขึ้นนะครับผมที่ไหนคอยคนลวดหัวฉีดเนี่ยเสื่อมเสียเร็วเอาหัวฉีดมาตัวหนึ่ง เวลาที่เราจูนเนี่ยสิ่งที่จะเจอผลกระทบอยู่แล้วคือเขาจะจูนดันล่างในท่อความมันเร็วเนี่ยมันก็จะเยอะเพราะเขาจะทำท้ายรางให้ จูนยกหัวฉีดเยอะๆคอยตัวเนี้ยมันจะยกเยอะกว่าปกติยกนานกว่าปกติ stroke ยกหนึ่งจูนเป็นยกสองเสียดันจาก101ดันเป็น150เสียรับภาระแล้วหัวฉีดอะหนึ่งอะรับภาระอยู่แล้วแหละเทอร์โบเปิดปลด boost เนี่ยเวลาเขาปลด boost ให้รถ remap tuner ทุกคนจะปลด boost อยู่แล้วหรือถ้าผู้ใดปลดว่าเป็นก็ไปโชว์โอ boost เอาง่ายๆ มันก็จะ save เทอร์โบแต่ว่าคนขับจะหงุดหงิดนะครับเราก็จะล้ามไปจนถึงห้องเผาไหม้ ลูกสูบนี่กำลังอัดแหวนลูกสูบเยอะขึ้นเนี่ย วาล์วไฮดรอลิกจะเริ่มอยู่ยากแล้วเพราะว่ามันโดนออกแบบมาสำหรับรถเดิมๆ boost เดิมๆ ครับก็คือเดิมๆอ่ะบ่ได้ขนาดเดิมๆเนี่ยใช้ไปนานๆน้ำมันเครื่องที่ไม่สะอาด นะครับน้ำมันเครื่องที่ไม่ดี ท่อรวมว่าล่างนี่เสีย หลายๆอย่างองค์ประกอบเนี่ยวาล์วมันก็จะค้างจะเร็วจะช้าแค่นั้นเอง ส่วนรถที่ modify เนี่ยผมบอกเลยว่าคูณ2แน่นอน
เร็วขึ้น
นะครับเร็วขึ้น tuner ไม่ได้ผิดนะครับที่ tuner บางคนไม่ได้ช่างคือเขาอาจจะเป็น tuner แต่คนที่รับงานหรือออนไลน์ไฟล์อย่างเงี้ยเป็นหน้าร้านคุณต้องแนะนำเขานะครับผม ต้องบอกสิเดี๋ยวจะไปด่ากัน tuner เขาก็ไม่ได้แก้เรื่องเพราะเขาลือเครื่องว่าเป็นบางคนนะเขาเป็น tuner ยอมรับนะครับแต่เขาไม่รู้เรื่องเครื่องนะครับแต่ส่วนทางเราเนี่ยจูนมั่วนะครับเราก็เป็นเครื่องพร้อมก็จะแนะนำไป2วิธีคู่กันเนี่ยวาล์วมันตายเนี่ยบีบไม่ลงนะครับผมเนี่ย ปล่อยไปนานๆเนี่ยวาล์วมันจะปิดเปิดไม่สนิทหรือว่ายัน auto จากที่มันยุบ auto มันจะยัน auto วาล์วจะปิดไม่ทันในรอบสูงลูกแตกลูกระเบิดแกนขาดวาล์วขดเครื่องพังในที่สุดเป็นประเด็นของที่มาของการ remap 1,900หรือเครื่องพัง50,000นะครับตามนั้นแหละครับมาละเอามาบอกสู่ฟังอยากให้แก้มีเงินก็แก้ถ้ากินเหล้าเบิดหลายก็นั่นดอกท้องอยู่ข้อเบิดหลายก็นั่น ฉะนั้นแก้ไว้ท้องอยู่ข้อที่อยู่
อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพังมาได้ไปลงจำนำย้อนบ่แก้วาล์วนะหลายคนแล้ว
<laughs> โอเค ตามนั่นแหละ
ครับที่เจอบ่อยๆ
ค่ะ ใน1.9 2020